กลับมาพบกันอีกครั้งพบกับอันวันนี้ที่ KP รถบรรทุกศรีราชาวันนี้อันมีหางใหม่ๆเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะครับผมมาให้ลูกค้าท่านได้ชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้เลยหางพ่วงนะครับตู้10 บานนะครับปี 57 58 ใหม่สุดคือ 59 นะเราก็มีเสิร์ฟท่านลูกค้าทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหรือจะเป็นหางผ้าใบนะครับหางผ้าใบตัวนี้นะครับก็มีทั้งปี 49 ของพี่รุ่นนะครับผมแล้วก็ปี 53 ของสามมิตรใหม่สุดก็จะเป็นปี 2555 นะครับสำหรับหางตู้ผ้าใบเราก็มีให้ลูกค้าเลือกนะครับตัวนี้จะยังไม่ได้เก็บงานนะครับแล้วก็จะมีทั้งเก็บงานและยังไม่ได้เก็บงานลูกค้าถ้าชอบแบบไหนก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ นอกจากนี้นะครับใครทำอาชีพเกษตรกรนะครับอยากได้หางไปขนหมูนะครับสามเผาของเราก็มีนะนี่เป็นตัวหางขนหมูนะครับ3ชั้นนะครับเป็นลูกกรง3ชั้นเป็นสแตนเลสนะครับลูกกรง3ชั้นสแตนเลสตัวนี้มีทั้งยี่ห้อ RCK นะครับพนัสนะครับแล้วก็ปีก็ค่อนข้างใหม่นะตัวนี้จะเป็นปี 2562 แล้วก็ 2563 นะนี่ตามนี้เลยนะใครสนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้เลยที่ KP รถบรรทุกศรีราชานะมี 1 2 3 4 5 หางมีถึง 5 หางให้ท่านเลือกนะ หรือว่าลูกค้าอยากได้พื้นเรียบนะครับเราก็มีนะครับตอนนี้ที่อ่านนับได้พื้นเรียบที่ร้านเรามีประมาณ 15 หางนะไม่รวมหางก้างนะลูกค้าอยากได้หางก้าง3เพลา2เพลาก็สามารถทักเข้ามาได้เลย แล้วก็ใครที่ทำงานนะครับผม วิ่งน้ำมันของเราก็มีหางน้ำมันนะครับตัวนี้ 38,000 ลิตรนะครับผม 38,000 ลิตรนะรถน้ำมันเราก็มีหางน้ำมันเราก็มีมาไว้รองรับลูกค้านะครับตัวนี้เป็นปี 2548 นะครับจะสดก็ได้หรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้หางทุกหางนะครับผม semi-dump เราก็มีนะครับแต่วันนี้ยังไม่ให้ดูนะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่ KP รถบรรทุกศรีราชานะครับวันนี้อันต้องบอกไว้เลยว่าอยากซื้อสดก็ได้หรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับของเรามีไฟแนนซ์ไว้รองรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับของ KP นะครับเต็นท์อยู่ที่ เขาตะแบกนะครับมาไม่ถูกก็สามารถขอพิกัดกันได้หรือโทรมาเดี๋ยวอันขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับฝากติดตามเพจ Facebook KP รถบรรทุกศรีราชาและ TikTok KP ทักช่อง YouTube ก็มีนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้ว